สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นผ้าไหมวันที่ 29 นะคะ มีนาคม 2564 นะคะ มาพบกับคุณแม่นะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
อากาศร้อนมากเลยวันนี้นะ <laughs> แม่ร้อนมาก
ค่ะคอแห้งเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ จะถามคุณแม่นิดนึงว่าผ้าไหมช่วงนี้เป็นยังไงคะตลาดนัดวันที่ 29
ตลาดนัดช่วงนี้ก็ขายดีอยู่ช่วงแต่งงานนะคนมาซื้อเยอะอยู่
อ๋อพอดีมีลูกค้าจะขอเบอร์โทรด้วยนะคะ
ลูกค้าจะ
จะขออนุญาตคุณแม่ให้เบอร์ไว้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
0892808364ร้านแม่กิมหวนไหมไทยอำเภอลำดวนตำบลลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีผ้าไหมลายใหม่ ๆ มาไหมคะแม่
ยาลายใหม่ๆอันนี้เป็นผ้าอำพรม
เป็นอะไรคะลายวันนี้คะ
เป็นผ้าไหมลายอำพรมลายมัดหมี่นะลูก
อ๋อค่ะ วันจะให้ท่านชมใกล้ๆนะคะ
จ้ามัดหมี่ จ้าสวยค่ะเป็นลาย
สวยมากเนาะค่ะ
ลาย
ลายโบราณไหมคะแม่ตัวเนี้ยอ๋อค่ะ
ต้นลายโบราณค่ะลายมัดหมี่อำพรม
ราคาเท่าไหร่คะผืนนี้คะ
อันนี้ 1,600ค่ะ
1,600 บาท
จะมีเป็นแบบนี้ก็มี 3ตะโกค่ะ
กี่ตะกอคะแม่ 3 ตะกอ 1,600
จ้านี่ก็ เดี๋ยวจะให้ดู
แล้วก็สีนี้ล่ะคะ
นี่เป็นลายทางนี่นะสวยค่ะ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่คะราคาคะ
1,600 เหมือนกันค่ะ
1,600 บาทเหมือนกันนะคะ
จ้า
อ๋อค่ะ
แบบนี้จะ 1,600ค่ะ
ค่ะ
ขายให้ราคาพิเศษราคาส่งเลยถ้ามาถึงที่ก็มีรายการลดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแม่อ๋อลดให้ด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้จะรีบไปก่อนใช่ไหมอ๋อค่ะ
ถ้าไปที่ร้าน จ้าค่ะอันนี้สวยๆค่ะจะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าร้านคุณแม่สวยมากเลยนะคะ
มันร้อนค่ะจะ
นี่ก็กำลังเก็บร้านเพราะว่ามีลูกค้า
ดู มีลูกค้าโทรให้เอาไป
สั่งผ้าไหมเนาะด่วนเลยก็ต้องรีบกลับ
จ้า ไปส่งงานแต่งค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ไว้โอกาสหน้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะถ้ายังไงก็ติดต่อคุณแม่ได้นะคะ
จะได้ค่ะ มาชมผ้าไหมอีกเนาะ ให้เบอร์ไว้แล้วเนาะ
จ้าจ้า ถ้าให้เบอร์แล้วก็อยู่อำเภอลำดวนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะค่ะ
จ้า
ลายสวยๆเนาะ มีหลายราคานะคะ
จ้าลายสวยๆ มี
ค่ะ เห็นไหมคะ
ผ้า สีธรรมชาติลูกสวยๆจ้าสีธรรมชาติ
ค่ะสีธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะ ที่วันโชว์ให้ท่านเห็นนะคะ
จ้านี่สีธรรมชาตินี่
ค่ะค่ะมีหลายสีเนาะค่ะค่ะ
ยกดอกแต่นี่มัน 3,000ลูกค่ะยกดอกสีธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่อนข้างเสียงดังนิดนึงเนาะแม่เนาะ จอแจนิดนึงค่ะ
จ้า ในตลาดนัดเขานี่นะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยมาก
สีเคมีก็มีจ้ะสีเคมีจ้ะ
ค่ะ นี่ก็ทอเองนะคะมีลายม้าลายช้าง
สวยๆ จ้าผ้าโทมือค่ะ
ลายโบราณนะคะ
มาจากจังหวัดสุรินทร์นี่มาขายตลาดนัดอำเภอขุนหาญค่ะ
ค่ะแม่มีเบอร์เดียวใช่ไหมที่ให้ไว้เมื่อกี้เนาะอ๋อค่ะติดต่อได้ตลอดเนาะ
จ้าเบอร์เดียวค่ะเบอร์แม่ค่ะ ค่ะติดต่อได้ตลอด
ราคากันเองเนาะค่ะ
จ้ากันเองค่ะ
แล้วก็ส่งทั่วประเทศใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
จ้าส่งทั่วเลยค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้รีบไปงานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ไว้โอกาสหน้านะ เดี๋ยวพาท่านมาชมร้านคุณแม่อีกนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยว มาชมใหม่นะคะตรงนี้
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่เนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จะรีบไปงานเนาะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันจะพาท่านนะคะไปชม หลายๆร้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ตลาดนัดผ้าไหมนะคะ มีหลายร้านที่มา จำหน่ายผ้าไหมนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อนะคะที่ปักลายนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะเป็นเสื้อแสวอำเภอขุนหาญนี่นะคะจังหวัดศรีสะเกษที่นำมาจำหน่ายที่ตลาดนัดผ้าไหมนะคะ เห็นไหมคะว่าผ้าไหมที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น ร้านที่น้องเข้ามาประจำนะคะเห็นไหมคะ สวยมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะรีบกลับหรือยังคะร้านนี้
จ้าเดี๋ยวอีกหน่อยก็เก็บแล้วค่ะ
อ๋อค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะโควิดมาอีกแล้ว
พอขายได้ค่ะ
พอไปได้ใช่ไหมอ๋อค่ะ
จ้าแล้วขึ้นหน่อยค่ะ
มีผ้าไหมลายสวยๆมากนะคะที่มาจำหน่ายที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เงียบนิดนึงเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตลาดนัดผ้าไหมที่เขตอำเภอขุนหาญที่วันพาท่านมาชมก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ เก็บร้านประมาณกี่โมงคะ
ประมาณบ่าย 2หน่อยๆ
อ๋อบ่าย 2เนาะค่ะสีม่วงนี่เป็นอะไรคะเป็นผ้าฝ้ายไหม
ผ้าไหมค่ะ
อ๋อไหมหมดเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะสวยนะคะ อ๋อเป็นผ้าไหมมาใหม่นะคะเป็นลายแบบเรียกลายอะไรคะ
ลายดอกพิกุลค่ะ
อ๋อลายดอกพิกุลเป็นตัดสำเร็จมาแล้ว
ใช่ค่ะ
กี่พันคะเนี่ย
2,500
อ๋อ2,500ไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะคะแต่ว่าเป็นลายผ้าไหมนะคะ2,500ขอบคุณนะคะค่ะ ค่ะกลับแล้วเนาะแม่เนาะค่ะค่ะ
จ้าจ้ากลับแล้วนะแม่
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่า ผ้าแต่ละร้านนะคะ ที่มาจำหน่ายที่ตลาดนัดอำเภอขุนหาญก็มี ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะที่วันพาท่านนะคะ มาชมกันนะคะ แต่วันนี้เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะเพราะว่า บางร้านก็จะเปิดเพลงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะวันก็จะพาท่านนะคะมาชมเสื้อแสวนะคะเป็น ร้านของน้องที่มาจำหน่ายประจำนี่ก็จะเป็น เสื้อนะคะ สีสวยของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นลายใหม่นะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่า มาใหม่เยอะมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีลายมาใหม่เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้แสวนี้เท่าไหร่คะเสื้อแสวเนี่ยค่ะ
อันนี้ตัวละ2,000
อ๋อตัวละ2,000นะคะแล้วที่ตัดมาหมดเนี่ยคะ
อันนี้ยังไม่ได้เจอให้
อ๋อค่ะประมาณ2,000นี่เก็บแล้วเหรอคะ อ๋อใครจะเก็บแล้ว <laughs> เห็นไหมคะว่า วันนี้วันมาช้านิดนึงเพราะว่า ตลาดนัดก็มีลูกค้ามาค่อนข้างคึกคักอยู่นะคะเห็นไหมคะ มันก็จะฉายให้ท่านเห็นอากาศค่อนข้างร้อนเนาะค่ะ วันนี้เสียงแหบเสียงแห้งเลย <laughs> ขายดีไหมคะวันนี้
ไม่ค่อยได้คนไม่ค่อยเดินตลาดมันร้อน
อ๋อบางร้านก็บอกขายดีเนาะบางร้านก็ไม่ค่อยมีคนแล้วแต่เนาะ
นะ
ค่ะเดี๋ยววันก็พาท่านนะคะมาชมตลาดนัด ผ้าไหมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะเห็นไหมคะว่า สุดตรงโน้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เปิดเพลงดังนิดนึงนะคะแต่ว่าวันก็พาท่านมาชมร้านแถวๆนี้นะคะ ที่เป็นตลาดนัดผ้าไหมอำเภอขุนหาญนะคะเพราะว่า ไม่ได้มาชมนานแล้วนะคะ
ไปหาหมอเลย
อากาศค่อนข้างร้อนด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะเห็นไหมคะว่า ผ้าไหมที่นี่นะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดและมีลายสวยๆมาใหม่เยอะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะค่ะขายดีไหมวันนี้
จ้า อุ้ยแม่ จ้าพอได้ขายแน่
อ๋อพอได้ขายมีลายใหม่มาเยอะเลยเนาะ
เยอะ
ค่ะ ยังไม่รีบเก็บใช่ไหมวันนี้
จักหน่อย
อันนี้ลายอะไรคะสวยมาก
อะไรโฮแบบ
อ๋ออันนี้ลายโฮกี่พันคะแม่
1,600
1,600กี่ตะกอคะลายเนี้ย
3
3ตะกอ1,600 บาทลดได้อีกไหมคะ
ลดได้
ประมาณกี่ร้อย
1,500
อ๋อเหลือ1,500จาก1,600เหลือ1,500นะคะเห็นไหมคะว่าที่เขต อำเภอขุนหาญตลาดนัดผ้าไหมราคาก็ยังไม่ขึ้นเยอะเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะยังราคานี้อยู่นะคะ ค่ะวันก็พาท่านมาชมหลายร้านนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะไว้โอกาสหน้านะคะวันจะได้พาท่านนะคะมาชม ตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ค่ะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะมาชมกันทุกวันที่29 19วันที่9นะคะ วันนี้มันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ